ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ระหว่างการเดินทางไปทุ่งนางพญา เวลาประมาณ 6:45 ครับรถลงหลุม
เขาลงห้วยอยาก
ดูรอยดิฟนะครับดิฟ
จัดให้
โทรศัพท์ไม่มีคลื่นเลยนะครับไม่ว่าจะค่ายไหน
ไม่มีคลื่น
ชาวคณะเครียดครับจะถึงอยู่แล้วเชียว
มีแต่เครือค่าย no coverage
จะมีคลื่นก็รายเดียวพี่บีโทรมา
หลายๆคนปวดท้องขี้ครับพี่น้อง
แถวนี้ก็หญ้ามิดหัวแล้วครับลงไปนั่งได้ แต่ว่าอาจจะแสบตูดหน่อยนะแสบตูดหน่อย
ไม่ต้องไปได้ไม่มีใครสนใจมึงหรอกตอนนี้
พี่ต๊อบแม่งใช้แรงเข็นไม่ได้เหี้ยเดี๋ยวฟิตออกตูด
หัวโผล่
มาเปิ่มข้าม
เอาก็ได้มั้งพี่
หัวเมือง
ดันไปข้างหน้า
ไม่ออกเลย
ได้แล้ว
ดันถอยหลังหรือดันข้างหน้า
ท้องอย่างเดียว
แล้วทำไง
ดันไปข้างหน้านิดนึง
ดันข้างหน้าช่วยกัน
ไป
ร่างกายดีไป
มาเดี๋ยวเป็นนี่ให้ห้องวิดีโอบันทึกเหตุการณ์
ระวังรถไหลมาครับ
ตั้งหมดแล้วพี่ตั้งหมดแล้ว
เข้าใจ
ไอ้น้องลงมาดัน
ไปลงมา
ดันข้างหน้าถอยหลัง
ดันถอยหลัง
อ้าวมองกล้อง
เดี๋ยว
มองกล้องหนึ่งสองสามเอ้ย
ไป เอาเว้ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่
ขึ้นแล้วครับ
นี่ออกเสียง เสียงดังคนอื่น
เอาหนึ่งสอง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปพี่ต๊อก
นายคันนี้เสร็จคันนี้ไปได้ครับ
เราขึ้นลายใหม่พี่เอาลบไปรอนู่นเลยมึง
เฮ้ยมันต้องขึ้นร่องไหนดี
ต้องขึ้นร่องดีนี่ไง
เดินไปนู่นเลยดีกว่า
ที่ผายรองเท้า เต็มไปด้วยดิน
ไปลองนู่นเลยดีกว่า
ไป
รอนู่นเลยเดี๋ยวเขาขับเปล่ามา
อ่ะไป
มาเร็วมาเร็ว มาขึ้นตรงนี้แล้ว
เฮ้ยไม่ต้องมารถเปล่ากันดิ
เฮ้ยไม่ได้รถขึ้นรถหนัก
ขึ้นได้เลยครับให้รถหนักไว้ครับ
ให้รถหนักเหรอครับ เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
จะไปล่องเดิมนี่มาได้เลย
รอขึ้นรถแล้วนะครับ
ไม่มาก็ได้ถ่ายรูป
หางลายใหม่เลย <laughs>